สวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่าน ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง Channel Romzy แปดแปดแปด ด้วยนะครับ กราบสวัสดีทุกคนกราบสวัสดีทุกท่านนะฮะที่ไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หน้าเก่าจะผ่านไปหรือว่าจะผ่านมานะฮะผม Romzy แปดแปดแปด นะฮะวันนี้ผมมีคอนเทนต์มานำเสนอฮะผมเนี่ยไปโดนสตรีมเมอร์หลายท่านหลายหน้าหลายตาฮะตบมาฮะและผมก็ไปจับสังเกตดูดีๆนะว่า map หลักๆที่ผมโดนตบเนี่ยคือ map โรงพยาบาลร้างนั่นเองนะฮะผมเชื่อนะว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะงงแบบนี้แล้วก็โดนตบแบบนี้คล้ายๆกับผมเลยนะฮะวันนี้ผมเลยจะมาแก้ทุกปัญหาที่ทั้งผมและเพื่อนๆเคยเจอฮะผมจะพาทุกคนไปสำรวจ map โรงพยาบาลร้างและจุดจุกรวมไปถึงวิธีจุกด้วยนะฮะบอกเลยว่าพอคุณดูคลิปนี้จบคุณจะกลายเป็นนักจุกคุณภาพแน่นอนบอกเลยว่าจุกกันแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงจุกกันแบบทั้งวันทั้งคืนชื่นชมให้สมฤทัยกันไปเลยฮะ โอเคฮะเรามาดูแมป ของโรงพยาบาลร้างกันเลยนะฮะปกติคนกับผีนะผมต้องบอกก่อนว่าจะเกิดกันคนละฝั่งนะฮะเดี๋ยวผมพาสำรวจพื้นที่ด้านล่างก่อนเลยฮะอันนี้เราลงจากบันไดนะฝั่งคนเกิดผมเปิดให้ดูห้องแรกจะเป็นห้องนี้ฮะ ฝั่งนี้จะมีแค่รูที่เอาไว้จุกเด็ก นี่ฮะดูฮะถ้าเกิดลงบันไดมาฝั่งเราเกิดนะจะมีแค่ห้องแพบโบกนี้พวกนี้เลย <laughs> ดูเอ้ยผีวิ่งเล่นไปเรื่อยเนี่ยฮะ มาสุดตรงนี้ปุ๊บ จะมีห้องที่เป็นท่อฮะ ถามว่ามุดท่อไปไหน นี่ฮะ มุดมาห้องข้างๆฮะถือว่าถ้ามุดมาแล้วโอเคนะฮะเพราะว่ามันยังพอมีพื้นที่ให้วิ่งได้บ้างแต่จริงๆผมก็ไม่ค่อยเชียร์ให้ลงมามุดตรงนี้นะฮะเรามาดูทางขวาบ้างฮะ นี่นะฮะทางขวาเวลาลงมาปุ๊บรูหมารอดฮะรูจุกจุกเด็กนะฮะ ห้องนี้นะฮะจะมีไอ้นี่กั้นอยู่ก็ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเจอผีเนี่ยก็อาจจะสามารถยึกยักกันได้อยู่ตรงนี้ถ้าเกิดเขายังไม่ทุบกำแพงนะฮะอ่ะมาทางนี้ปุ๊บวิ่งวิ่งมาจุกตรงนี้ อ่าจุกเด็กรูแถวนี้นี่คือจะจุกยากนะฮะผมบอกเลยถ้าเกิดประตูหมดแล้วผนังหมดแล้วอย่าลงมาเล่นข้างล่างนะฮะผมเตือนเลยมาดูตรงนี้บ้าง แหมผีกูก็กดเล็งมัวซวยหมดอ่ะ พอเราโผล่มาตรงนี้ฮะ จริงๆเป็นห้องที่ผมเตือนไว้เลยว่าอย่านะฮะห้องนี้ผมบอกเลยถ้ามุดท่อท่อซ้ายอะยังโอเคกว่าฮะ แต่ท่อเนี้ย ดูนะ ฟึบ มุดมาตรงนี้ ถ้าผีมาดักหน้าจบเลยนะฮะ ด่านโรงพยาบาลเนี่ยผมแนะนำเลยว่าอย่าจุกท่อฮะ อันนี้เป็นปีกนะ จะให้จำไว้ว่าฝั่งเราเกิดมันจะมีประตูที่มีเตียงกั้นอยู่นะฮะ ผมเตือนเพื่อนๆไว้นะ สมมุติแบบบางคนจุกมาลืมหูลืมตาหลับหูหลับตาจุกลงมาปุ๊บ เห็นปุ๊บ เอ้ย อันนี้มีประตูอยู่ข้างหนึ่ง เป็นไปได้ อย่ามาจุกแถวนี้ฮะ หรือถ้าจะจุกแถวนี้ อย่าใช้ท่อ จุกมาแต่ละห้อง มีแต่ห้องแห่งความตายทั้งนั้นฮะ ผมบอกเลย ฝั่งเราเกิดด้านล่างไม่ค่อยน่าจุกฮะ โอเค เราไปดูฝั่งผีเกิดบ้างนะฮะ ถ้าฝั่งผีเกิดจะเป็นประตูอย่างนี้ฮะ เป็นประตูที่เปิดกว้างแบบนี้เลย แล้วก็ปกติตรงนี้จะชอบมีปรำพิธีหนึ่งอันนะ แต่ถ้าไม่มีก็อยู่ในโซนนี้แหละ ลองหาดูได้ มีตรงไหนให้จุกบ้าง นี่เลยฮะ ถ้าเกิดผู้เล่นผีผมแนะนำว่าอันเนี้ยควรทุบ เพราะว่าลิฟต์มันอยู่ตรงนี้ฮะ ที่จุกหลักเวลาเราจุกผีเนี่ย ยังไงด่านโรงพยาบาลอ่ะ หลักๆคือเราโดดลงมา พอโดดลงมาปุ๊บ เราจะกดลิฟต์ขึ้นไปชั้นสอง พอกดลิฟต์ไปชั้นสองนะฮะ เราก็จะวิ่งซ้ายมืออย่างนี้ ฝั่งนี้จะมีที่โดดฮะ สองอันเลย อ่ะ สมมุติเราโดดห้องเมื่อกี้ที่ผมบอก โดดลงมา เนี่ยฮะ จะเจอรูตรงนี้ทันที และสามารถมุดออกได้ แล้วก็ถ้าเพื่อนกดลิฟต์ชั้นหนึ่งไว้ให้ เราก็จะลูปอย่างนี้ได้เลย อ่ะ เรามาเดินดูสำรวจฝั่งที่ผีเกิดด้านล่างบ้างนะฮะ โอเค ห้องนี้จะเป็นห้องทำพิธีฮะ ปกติ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ถือว่าเป็นห้องจุก จุกก็คือมีรูนี้เอาไว้จุกแค่นั้นฮะ แล้วก็ห้องนี้เวลาเราเข้ามาปุ๊บ เอ้ย จะตกใจว่าแบบปกติเราเข้ามาเราชอบตกใจเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาห้องแรกใช่ไหมฮะ ถ้าเข้าห้องนี้ก็ได้ฮะ ฟึบ มันจะมีรูนี้ โอเค ก็ยังพอจุกได้ ห้องนี้เข้ามาปุ๊บ ก็จะมีรูนี้ อ่า พอจุกได้ แต่ถ้าผีพังกำแพงไปหมดแล้ว แนะนำว่าห้องนี้ครับ เพราะว่าห้องนี้ถ้ากำแพงพังแล้วเราก็จะมุดไปตรงนี้แล้วไปออกลิฟต์ได้ ห้องนี้ห้องท่อฮะ ห้องท่อน่ามุดไหม ผมก็ยังพูดคำเดิมว่าด่านนี้ท่อก็ไม่น่ามุดสักอันฮะ ผมบอกเลยว่าข้างล่างของด่านเนี้ยคือจุดอันตรายที่สุดเลยนะฮะ ถ้าเดินผ่านเห็นประตูอยู่เล่นประตูได้ ผีที่เขาเล่นเป็นอ่ะ เขาจะเคลียร์ชั้นล่างก่อนนะฮะด่านเนี้ยบอกเลยว่าเป็นหายนะของด่านนี้เลยก็ได้นะสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วโดดมาเล่นข้างล่างนะพื้นที่ข้างล่างนี่ถ้าไม่มีประตูถ้าผีทำลายทุกอย่างไปหมดแล้ว ผมบอกเลยว่าหายนะฮะเราขึ้นมาดูข้างบนกันดีกว่าจำไว้ครับฝั่งผีเกิดมันจะมีลิฟต์ฮะฝั่งเราเกิดฝั่งนู้นมันจะไม่มีอะไรเลยฮะชั้นบนฝั่งเราเกิดนะฮะที่จุกจะอยู่ที่ประตูลึกสุดเลยเห็นไหมนี่คือบันไดนะฮะพอบันไดขึ้นมาปุ๊บห้องซ้ายจะมีที่โดดอยู่ฮะหนึ่งอันห้องขวาจะมีที่โดดอยู่หนึ่งอันก็คือห้องลึกสุดนะฮะแต่ห้องแรกเนี่ยเข้ามาปุ๊บไม่มีที่จุกนะฮะแต่จะมีท่ออยู่นะฮะนี่ฮะเรามาดูท่อฝั่งขวากันดูก่อน อ่ะข้างล่างกับข้างบนต่างกันลิบลับตรงที่ท่อของข้างบน สามารถพาเราไปหา ที่โดดได้ฮะ โดด แปะลงมา พอลงมาจะเป็นตรงไหนจำได้ไหมฮะ จุดเกิดของเราจะเป็นจุดจุกเด็กฮะที่มีรูเยอะๆก็เป็นจุดที่หนียากอยู่ดีฮะไม่ใช่จุดที่ลูปสวยเท่าไหร่ในด่านนี้นะลิฟต์จะอยู่ตรงนู้นเลยนะลิฟต์จะอยู่ซ้ายมือฮะซึ่งกว่าจะเรียกขึ้นไปใช้ stamina เยอะฮะ มาดูฝั่งผีเกิดผมจะบอกเลยว่าจุดจุกหลักๆที่ basic ที่สุด อยู่ที่ฝั่งนี้นั่นเองฮะ อ่ะเราขึ้นไปดูข้างบนกันฮะง่ายๆเลยคือจำไว้นะฮะด่านโรงพยาบาลชั้นแรกจุกยากให้หาทางวิ่งขึ้นชั้นสองให้ได้และเมื่อวิ่งขึ้นชั้นสองได้นะฮะจะบอกเลยว่าซ้ายขวาไม่ต่างกันฮะต่างกันที่ตรงนี้ฮะลิฟต์เห็นปะอันนี้แสดงว่าเราวนมาถูกทางแล้วอ่ะไปดูฝั่งนู้นว่ามันฝั่งนู้นมันมีลิฟต์ยังไงพอเราวิ่งขึ้นมาปุ๊บสมมุติมันทุบไปแล้วเราลืมวิ่งขึ้นมาปุ๊บหันไปเชี่ยไม่มีลิฟต์ว่ะ ไม่มีลิฟต์ปุ๊บแสดงว่าลิฟต์อยู่ทางนี้ฮะ เป็นไปได้หันมาปุ๊บเร็วที่สุดไปเลยครับไปทางนี้เลยถ้าอยากเล่นนะมาเล่นตรงนี้อันนู้นฝั่งคนเกิดอันนี้ฝั่งผีเกิดอันนี้ลิฟต์นะฮะลิฟต์ที่เราจะใช้เล่นปุ๊บเราวิ่งมาปุ๊บซ้ายนี่ฮะ ที่โดดอยู่ตรงนี้เลย หรือ เราจะเหนือกว่านั้นขึ้นมาปุ๊บไปหาท่อฮะ เนี่ยฮะพอโผล่ไปห้องน้ำก็ปุ๊บโดดได้เลยอ่าอันนี้สวยงามเห็นไหม อันนี้คือจุดเกิดผีนะฮะจะหน้าตาเป็นอย่างนี้อ่าเป็นห้องกว้างๆสมมุติเราทำพิธีตรงห้องห้องนี้ใช่ไหมฮะวิธีหนีผีอย่าวิ่งไปทางนี้นะฮะตายฮะแนะนำว่าให้วิ่งขึ้นมาข้างบนมุดรูฮะเห็นท่อไหมฮะวิ่งไปเลยข้างบน ฝั่งผีเกิดมีท่อเดียวฮะฟุ๊บ แล้วก็กระโดดลงฮะอ่ะมาดูฮะวิธีการจุก ปุ๊บกระโดดลงมาปุ๊บจำได้ไหมฮะ ลิฟต์อยู่ทางขวาถ้าเล่นเป็นทีมมี Discord เป็นทีมนะฮะให้เพื่อนคอยกดลิฟต์เอาไว้ แล้วเราขึ้นลิฟต์ครับพอขึ้นลิฟต์ปุ๊บวิ่ง วิ่งถ่ายรูปผีหนึ่งทีเอ้ยจุ๊บผีตาบอดฮะจุ๊บจุ๊บหลอกครับหลอกผีทุบประตูปุ๊บอ่ะเรามุด มุดเสร็จปุ๊บโดด เนี่ย เสียเลือดนิดหน่อยแต่คุ้มครับแลกกับผีต้องใช้ ulti หรือว่าต้อง fade ลงมาหาเราเนี่ยฮะแล้วก็กดมาเนี่ยฮะจบ จบสำหรับคลิปโรงพยาบาลร้างนะก็ผมคิดว่าประมาณนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นจุดจุกแล้วก็วิธีการวิ่งเข้าออกแล้วก็สิ่งที่ควรระวังในด่านพวกนี้เอาไว้นะฮะอย่างที่ผมบอกคือฝั่งที่ผีเกิดข้างล่างไม่ควรจุกนะฮะเป็นไปได้วิ่งขึ้นไปข้างบนวิ่งขึ้นไปข้างบนฮะโอ้โหหมดเวลาพอดีนะฮะโอ้โห